สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ มาปล่อยพลังกัน มาปล่อยพลังกัน อ่ะ เป็นคลิปพิเศษอย่างที่บอกในทุกๆเดือนนะคะ เออ เป็นคลิปพิเศษในทุกๆเดือน อ่า เป็นการส่อง ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ความรักเก่าคุณเป็นเช่นไร เขาไปมีคนใหม่แล้วเขาสบายดีไหม เขาคิดถึงคุณไหม ชีวิตเขาได้ดีกว่าเราไหม ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะ คลิปเป็นคลิปที่ปล่อยพลังได้เยอะที่สุด <laughs> คือมันเป็นการดูดวงแบบส่องเขาอะส่องไปเล่นๆ ส่องเป็นไม่ต้องอินเยอะละกัน ไม่ต้องอินเยอะละกัน โอเคว่า เออเป็นการส่องเล่นๆ อ่ะ มากันที่ธาตุ อาจารย์ทำให้เป็นธาตุนะคะ คนรักเก่า How are you มากันที่ธาตุแรก ธาตุแรก ธาตุแรก <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า เวลาเวลาส่องคนรักเก่าอะถ้าอาจารย์มีพลังเยอะๆ และอาจารย์บวกพลังเยอะๆนะ มันจะออกมาดีมากเลยจะบอกให้ เออ ถ้าเวลาเหนื่อยๆพลังมันไม่ออกจริงๆ อ่า ธาตุแรก เดี๋ยวนึกก่อน อาจารย์จะไปธาตุไหน อ่ะ ไปที่ธาตุดิน พฤษภ กันย์มังกร มาดูสถานการณ์ของคุณนะคะ ว่าสถานการณ์ของคุณณตอนนี้ ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ อาจารย์ขอเคลียร์ไพ่ก่อนเมื่อกี้ดูดวงเยอะมากคิว แล้วก็ขอเคลียร์พลังงานเก่าๆออกไปก่อนนะ ดินพฤษภกันย์มังกร สถานการณ์ ของคุณณตอนนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี่อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู อ่ะเด่น ขอพลังงานของคุณเหตุการณ์ในขณะที่คุณคุณเจอ Ace of Swords ค่ะ หนึ่งดาบต้องการความชัดเจนจากอะไร มีความชัดเจนอยากส่งข้อความหาใคร วิ่งตามอะไรเหนื่อยไหม <laughs> มุ่งมั่น มีดาบมาหนึ่งสองเล่มแล้ว ดาบดาบมาสองเล่มแล้ว ไม่รู้จะไปฟันใคร The Tower เด่น มา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ หนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณนะคะ เหตุการณ์ในขณะนี้ของคุณที่คุณกำลังเผชิญอยู่คือ Ace of Swords การต้องตัดสินใจอะไรอย่างเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทนมานะพยายาม หรือการอยากได้ความชัดเจนอยากส่งข้อความหาใคร อยากได้ความชัดเจนจากอะไรหรือบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกับใครคนใดคนหนึ่งที่สร้างความเจ็บปวดเขาทิ้งคุณไปอ่ะ The Tower อ่ะ คนที่คุณผ่านไปแล้วอ่ะเออประมาณนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการตัดสินใจค่ะตัดสินใจแบบเฉียบขาดตัดสินใจฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ต้องใช้ความเข้มแข็งเป็นอย่างมากในการตัดสินใจนี้ความสัมพันธ์มักไม่ลงตัวค่ะ ที่ตอนนี้คุณเจอแบบอะไรหลายๆอย่างคุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน แข็งบ้างไม่แข็งบ้าง <laughs> ประมาณนั้นบางทีก็แข็งบางทีก็อ่อนประมาณนั้นนะคะ ดูข้างนอกเป็นคนที่แบบดูสุภาพอ่อนโยนอ่อนนุ่มดีแต่ข้างในอะเจียนตายแล้วเจียนตายแล้วดิน <laughs> จะตายแล้วดินบอกว่าฉันจะตายแล้วอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะแต่คุณก็พยายามเนาะพยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะนิ่งคุณถือใครไว้ในมือสักคนหนึ่งที่มันอยู่ในจิตใจนิ่งไม่ไหวติงไม่ทำอะไรไม่ take action ไม่ทำอะไรนั่งอยู่เป็นบัลลังก์แบบนี้นั่งนิ่งๆไม่ตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกของใครพยายามควบคุมตัวเองใช้พลังงานอย่างมากในการที่คุณจะควบคุมตัวเองไว้ให้ได้กับสถานการณ์มีใครบางคนที่เขาเดินจากคุณไปหรือคุณไปวิ่งตามใครเขาจะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน ไอ้อาจารย์แม่งอารมณ์ไหนวะเออพลังงานมาแล้วเมื่อเช้าไม่ค่อยมีพลังงานบ่ายนี้พลังงานเต็มอัดเมื่อกี้ชาร์จแบตมา อารมณ์ของคุณอาจจะเป็นคุณที่วิ่งตามใครเขาหรือมีใครสักคนที่เขาวิ่งตามคุณก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของคุณมัน มันแย่นะคะ รู้สึก ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้ต้องการความชัดเจนจากอะไรบางอย่างจากบางคนด้วยยอมหักไม่ยอมงอไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ King of Swords ลักษณะของอัศวินถือดาบ ฝ่าฟันมุ่งมั่นอดทนถ้าเรื่องของงานก็คงจะเหนื่อยหนักมากนะเพราะว่าเจออะไรก็ต้องฟันฟันฟันต้องตัดสินใจต้องใช้ดาบอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักมีความขัดแย้งปะทะคารมปะทะฝีปากปะทะความคิดท่าทีที่แข็งกร้าวจะนำมาซึ่งการจบเส้นในบางสิ่งบางอย่างระวังมีความขัดแย้งในตัวตนของแต่ละฝ่ายด้วยนะคะในความรักความสัมพันธ์ได้ทะเลาะกับใครเขาแล้วมันก็เป็น The Tower จบ เขาจากคุณไปหรือคุณจากเขามาก็ไม่รู้ว่ามันพังถล่มทลายสิ่งที่คุณวาดหวังวาดวิมานในอากาศมันพังไม่เหลือชิ้นดีหรือคุณได้คิดว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะไปต่อนั้นคุณอาจจะไม่รักเขาอีกต่อไปแล้วก็เป็นไปได้ความรู้สึกเพิ่งจะบังเกิดหรือเขาทำอะไรให้คุณคุณทำอะไรให้กับเขามันพังถล่มทลายแบบ ไม่มีทิศไม่มีทางเลยนะคะคนของคุณรู้สึกว่าเขาทนกับคุณเยอะอ่ะเขาก็แข็งกร้าวใส่คุณนะคุณคิดว่าคุณแรงแต่เขาคงแรงกว่าขอดูใน Tower ของคุณมันคืออะไรคะทำไมถึงพังถล่มทลายไม่เป็นท่าแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแบบนี้คะดิน อืม ขอดูคนก่อน คุณเจอคนที่เป็น Queen of Swords ค่ะ คุณถือดาบเขาก็ถือดาบ เขาเป็นคนที่มีความคิด คนตรงไปตรงมา ไม่หวาน ขวานผ่าซาก ชอบความจริงใจ ชอบความชัดเจน อะไรที่คุณไม่ให้ความชัดเจนเขาคะ ดิน พฤษภกันมังกร อ่ะ ทำไมคุณเลิกกับเขาล่ะ ทำไมถึงเลิกกัน ทำไมถึงพังแบบนี้ ไหนดูซิ ขอดูซิ ทำไมถึงเลิกกัน ทำไมคุณพังแบบนี้ ทำไมถึงพังแบบนี้ เพราะอะไร King of Wands ค่ะ The Moon The Chariot เขาจับได้ว่าคุณไปกิ๊กกับคนอื่น เขาจับได้ว่าคุณแอบแฝง ความซ่อนเร้นปิดบังแทงข้างหลังเขา เขาหึงเขาหวง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เขาอาจจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณ เขาแอบไปเห็นในสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะไปคุยกับใครแล้วเขารับรู้ เขาเลยหุนควันออกหูเลย แล้วก็จบความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อย มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้อีกแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการที่จะเดินไปอีกแล้ว ฉันไม่ไว้ใจเธอแล้ว เธอหักหลัง เธอพูดไม่จริง เธอโกหกหลอกลวง มันถึงจบลงไปแบบนี้ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้เราไปส่องเขาดู คนรักเก่า How are you ค่ะ ไปส่องเขาราชินีไปส่องเขา ไปดูสถานการณ์ของเขาสิดิน พฤษภกันมังกร ไปดูเขาบ้าง เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร The Magician เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดี คนที่คุณคุยอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ เป็นคนที่ใช้คำพูดหว่านล้อมคนอื่นได้เก่ง เป็นคนที่ มีจุดยืนในตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นเด็กกว่าคุณ สิบดาบ โอ้โห นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห เจ็ดดาบ อืม อ่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขาตอนนี้ค่ะ ทำงาน ทำงาน มันมีทางแยกสองทาง สิ่งที่เขาต้องตัดสินใจ บางครั้งเขาส่อง เขาสืบ เขาส่อง เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะ เขาอยากรู้ว่าคุณจะโกหกอะไรเขาอีก เขาอยากรู้คุณจะตอแหลอะไรเขาต่อ เขาอยากรู้แต่เขานิ่ง คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะ บางทีเขารู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณ แต่เขาไม่พูด เขาอาจจะไม่พูดออกมา แต่เขารับ เขารู้ เขาส่อง เขาสืบ เขาเห็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเขามีสองดาบอยู่การตัดสินใจเลือก ทางเดินสองเส้นทาง เขาควรจะจบกับคุณไหม หรือเขาควรจะไปต่อกับคุณไหม แต่คุณทำเขาสาหัสอ่ะ สิบดาบอ่ะ คุณทำให้จิตใจเขาว้าวุ่น คุณทำให้เขาต้องร้องไห้ คุณทำให้เขาทุรนทุราย คุณทำเจ็บแสนสาหัส คุณทำสิ่งที่คุณทำที่เขาคิดว่าคุณทำนะคุณทำอะไรลับหลังเขาคุณไม่ซื่อ คุณบอกเขาอย่างหนึ่งแต่คุณทำอย่างหนึ่งคุณพูดอย่างทำอย่างหนึ่งนั่นแหละแต่ถามว่าในความรู้สึกของเขาอ่ะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะเด็กคนเนี้ย เขายังมองคุณในแง่ดีๆอยู่นะ เขายังมองคุณเป็นคนที่เขารักอยู่นะเขายังมองคุณเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีกนะทั้งทั้งที่คุณทำให้เขาเจ็บขนาดเนี้ยอืม โอเคไปต่อสิ อ่า ยังไงต่อ เขามีคนใหม่แล้วหรือยังเออเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีความคนใหม่ไปแล้วหรือยัง The Death การเริ่มต้นใหม่กับชีวิต The Fool การเริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเองเขาไม่มีคนใหม่เขายังรอคุณอยู่ The Wheel of Fortune Age of เขาไปทำงานนะเขาชอบทำงานคนคนนี้เป็นคนชอบทำงานเขายังเดินออกจากความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เลยอะเหมือนมันมีพันธะสัญญิงสัญญาความรู้สึกของเขาเขาใจของเขายังผูกพันยังมัดติดอยู่กับคุณอีกเลยอยู่เลยถึงเขาจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตกับงานกับเงินเขาอาจจะจบจากคุณไปแล้วแต่ใจเขาหวังลึกๆว่าถ้าคุณเป็นคู่สักวันหนึ่งก็คงจะมาบรรจบพบกันได้หรือสักวันหนึ่งคงอาจจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้สักวันหนึ่งเขาอาจจะทำใจณจุดจุดนี้ได้ ประมาณนั้น คุณทำอะไรกับเด็กคนนี้คะดินพฤษภกันมังกร สร้างบาดแผลในใจเขาเยอะนะเขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม สองเหรียญเขาอยากกลับมาคิดถึง Six of Cups จะมีการกลับมาของใครบางคนด้วยโชคด้วยวาสนาด้วยบุญพาวาสนาส่งคนคนนี้จะกลับมาค่ะ แต่ การกลับมานั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาสุข เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งคุณอาจจะคุยกับราศีกุมในบางครั้งนะจริงๆเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะมองแล้วเหมือนเขาต้องการคำอธิบาย มองแล้วเหมือนเขายังให้โอกาสมองแล้วเหมือนเขายังยอมรับฟังคุณเพราะเขารักคุณอ่ะเขามีความรักให้กับคุณอ่ะคุณอาจจะคุยกับราศีกุม อืมอืมราศีกุมราศีพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เขายังเฝ้ารอคุณอยู่แต่เขามองว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขามีความรู้สึกว่าเขาวิ่งตามคุณค่ะ พอเขาจะไปคุณก็ลังคุณก็ไปเขาคุณก็ไปเรียกเขากลับมาสักทีหนึ่งประมาณนั้นน่ะเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเขาโฟกัสเรื่องงานเยอะมากคนคนนี้เงินไปหาเงินไปทำงาน ไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็มั่นอกมั่นใจด้วย เขาก็รู้สึกว่าเขามีศักดิ์ศรี เขาก็เป็นคนที่หนึ่งในตองอูเหมือนกัน ใครก็เข้าหาเยอะ แต่ใจของเขาอยู่ที่คุณ ดิน พฤษภ กันย์มังกร อ่ะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action ไหม เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ King of Swords ข้างนอกดูสดใส ข้างในเจ็บเจียนตายค่ะ การตัดสินใจ Justice คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ ราศีตุล สามดาบ King of Pentacles เขาจะทำอะไรไหม อืม คนคนนี้เป็นคนฉลาด เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ มีเซนส์ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะทีเดียว เป็นคนค่อนข้างเป็นคนเก่ง มีความเชื่อมั่น คนคนนี้ถ้ามีความมุ่งมั่นพยายามกับอะไรก็ตามนะคะ เขาเป็นคนชอบให้คำปรึกษา ให้ความช่วยเหลือ เป็นคนจิตใจดีทีเดียว คุณพลาดแล้วดิน เขารักคุณ ไพ่คุณเป็นไพ่คู่ขึ้นมาสองใบ King of Pentacles กับ Queen of Pentacles เขาพยายามอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขาเอง เขาหันกลับมามองในความรักครั้งนี้ ว่าต่อให้ให้อะไรต่อคุณไป เขาก็ไม่ได้รับอะไรกลับคืนมา เพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่ในพื้นที่ของเขา การที่เขาหาทางออก เขาเยียวยา ยิวตัวเอง แล้วก็นิ่งๆแบบนี้ น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด คุณกับเขาทะเลาะกันแล้วจบกันแบบพังไปเลยน่ะ อีกใบดิ แต่เขาส่องคุณอยู่นะ เขามีอีโก้ค่ะ โอ้ ไพ่คู่ คุณเป็นไพ่คู่กันน่ะ อ่า ถามว่าเขาจะทำอะไรไหม ไม่ คุณก็มีอีโก้ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณ เจ็บจะตายอยู่แล้ว อยากทัก แต่ก็ไม่ทำ เขาก็อยากทัก แต่เขาก็ไม่ทำ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่เป็นของตัวเอง ต่างคนต่างใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง ต่างคนต่างเงียบงัน ระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์นี้ ระยะทาง อายุ ความแตกต่างระหว่างสถานะ ความแตกต่างระหว่างตัวคุณเอง นิสัยใจคอ ความดื้อรั้นนะคะ คุณมีครบกันทั้งสองอย่างเลย คุณสองคนอาจจะเหมือนกันเกินไปก็ได้ ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครง้อใคร ทั้งๆที่รักกัน ชอบกัน มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ ขออีกใบหนึ่งจบละ เขารักคุณไหม เขารักคุณไหมคะดิน พฤษภกันมังกร ขอไพ่ใบเดียวค่ะอาจารย์ ขอไพ่ใบเดียว ความรักนั้นมันได้ตายลงไปพร้อมกับสิ่งที่คุณทำกับเขาแล้วค่ะ เขาเป็นคนใจร้อนนะคะ รักไหม ไม่รักไม่เจ็บ ไม่รักไม่รอ ไม่รักไม่ต้องการรักค่ะ ไหนขอไพ่ของคุณใบได้แอบดูคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ รักคนนี้ไหม คุณรักเขาไหมคะ หรือคุณจะหลอกเขาเฉยๆ หรือคุณต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ คุณรักเขาไหมคนเนี้ย สิบดาบ ไม่รักไม่เจ็บไม่ต้องการไม่ทุกข์นอนจมกองเลือดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ใครคนหนึ่งที่จากคุณไป หรือถ้าคุณยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสพัฒนาหรือไปต่อได้ วางมันลงดาบ วางมันลงอีโก้ อีโก้ไม่ได้ช่วยทำให้คนมีความสุข อีโก้ไม่มีแต่เท่ อีโก้มีแล้วดี แต่ถ้ามันมากเกินไป อะไรก็ตามที่มากเกินไปไม่เดินสายกลาง สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตคุณทุกข์ได้ทุกอย่างค่ะ โชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ